รวมทั้งการปรับเปลี่ยน mindset หรือว่าทัศนคติของเรานะครับ ให้มองในเชิงบวกว่าเราอ่ะขายตรงเนี้ย ขาย True ทำไมต้องขาย นะผู้จัดการที่เป็นหัวเชื้อตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นผู้นำ ของร้านนะ ก็ฝากนำความรู้ตรงเนี้ยไปต่อยอดให้กับน้องๆที่ร้านของเรานะครับ เราขาย True ได้ยอดขายนะครับ ได้ incentive รางวัลต่างๆ สิ่งสำคัญคือเราได้ลูกค้าต่อเนื่อง ได้ยอดขายจาก True ต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นของ True ต่างๆนะครับ ตัวเนี้ยจะช่วยกันขับเคลื่อน ยอดขายให้กับเรา เป็นยอดขายที่ยั่งยืน แล้วก็มีลูกค้าที่ยั่งยืนสืบไปนะครับ
นั้นสิ่งหนึ่งที่ที่วันนี้พวกเรามาเนี่ยผมอยากให้พวกเราเปิดใจลองดู ต่อให้พวกเราจะใช้ เอ ไอ เอส ดี แท็ก มา สิบ ปีผมก็ใช้มาเหมือนกัน แต่พอเรามาอยู่ในในตำแหน่งหน้าที่นี้ละเราเราจะต้องเป็นคนเชียร์ลูกค้าขายลูกค้าเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราตัวเองเรายังไม่เรายังไม่เคยลองเลย ยังไม่กล้าลองเลย เพราะนั้นผมเชื่อว่า เราไม่กล้าไปไปบอกลูกค้าหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ที่ผมหวังว่าวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยเปิดใจลองใช้ดูนะครับ ดีไม่ดีไม่เป็นไร พวกเราจะได้ฟังแล้วก็ไปแก้นะครับ แต่ถ้ามันดีอยู่แล้วเนี่ยอยากให้พวกเรากลับไปบอกลูกค้าว่าเฮ้ยโอ้โหพี่ลองใช้ทูสินะลองดูนะเหมือนหนูแหละเหมือนเราเหมือนผมแหละนะครับ อันนี้ฝากเนาะอยากให้พวกเราลองดูนะครับ โอเค
หลังจากที่ตันได้ทำโปรเจกต์อะค่ะ ตันก็มีความสำเร็จที่ตันทำเกิดขึ้นก็คือตันก็มีการได้แบบไปทานข้าวกับท่านประธาน แล้วก็กลายเป็นกลุ่มโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะ ซึ่งทางผู้ใหญ่เนี่ยก็เล็งเห็นว่าโอเค ในเมื่อโปรเจกต์เราสามารถช่วยเซเว่นได้ ทาง True เนี่ยเซเว่นเองเนี่ยช่วยขายของ True อยู่แล้ว แล้วทาง True เนี่ยจะช่วยยังไงเซเว่นได้บ้างอะค่ะ ก็เลยตั้งเป็นโปรเจกต์กลุ่มเล็ก ๆ ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงแล้วก็เข้าใจว่า ความเหนื่อยของพี่ๆที่ต้องขายของ True ในแบบไหนจะ True SIM card ไหนจะ True ออนไลน์ไหนจะ True ไอ ดี Box อย่างเงี้ยค่ะมันมันไม่ง่ายเลยค่ะ ตังก็เลยทำเป็น channel เล็กๆขึ้นมาค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนก็เราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่บ้างแล้วนะคะ เราก็จะเข้าสาขาบ่อยๆ เข้าไปแนะนำพี่ๆบ่อยๆอยู่แล้วเนาะก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะคะ ก็คือมีปัญหาโทรหา เอ อี ได้เลยค่ะ อย่างพี่นีโทรทุกวันเลยค่ะ ติดต่อได้ตลอดเวลานะคะ ขายไม่ได้ติดต่อเอ่อติดปัญหาระบบตรงไหนโทรหาได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคนะ
นะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสมัครเน็ตวันนี้ก็คือเราจะได้ราคาสุดคุ้มแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษก็คือว่าลูกค้าจ่ายเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ปกติเน็ตเราให้ สามร้อย up สามร้อย เราเพิ่มให้พิเศษเลยเป็น ห้าร้อย up ห้าร้อย นะคะ หากลูกค้าสนใจสมัครวันนี้ก็ จะได้ใช้เน็ตในความเร็วพิเศษเลยค่ะ แล้วก็ไม่เสียค่าบริการค่าติดตั้งให้ด้วยนะคะ
อืมโอเคสมัครไหมครับ สมัครนะครับสนใจไม่สนใจมาใกล้มากครับโอเคเรียบร้อยครับตบมือให้เพื่อนด้วยครับ โอเคครับ
ได้ความรู้เกี่ยวกับโปรโมชั่นทูแล้วก็การเปิดใช้งาน แล้วก็สามารถนำไปแนะนำให้น้องๆที่ร้าน ให้หายอดขายได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็จะติดตามยอดขายให้ต่อไปค่ะ ให้ได้เป็นที่หนึ่งเลยค่ะ
ความรู้มากขึ้นนะคะในการขายโทรศัพท์ใช่ค่ะ
ครับ สรุปคร่าวๆคือหนึ่งทัศนคติต้องต้องดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่อาจารย์
อันที่สองก็คือการแก้ปัญหาช่องทางก็คือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญของเรา
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ผู้ผู้ดูแลก็คือเจ้าหน้าที่ครูเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะมีความรู้มากขึ้นแล้วก็เราจะทำได้ด้วย ค่ะประมาณนี้ที่ขาย
คือตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์กลุ่มอะไรกันแล้วเนาะ
ค่ะ
คือคณะทำงานหรือว่าน้องๆของเราทุกคนนะถ้าติดปัญหาตรงไหนครับอาจจะให้เบอร์โทรไว้เลยเนาะ ของเจ้าหน้าที่ทรู ถ้าเกิดทางร้านติดปัญหาก็ได้สายด่วนเลยเดี๋ยวลูกค้ารอถ่ายภาพเนี้ย เดี๋ยวลูกค้าไม่รอเสียโอกาส
ยินดีครับ